นี่เดี๋ยวเก็บไปชลบุรีได้กินก่อน พอได้กินก่อน พรุ่งนี้เก็บส่งตลาด นี่แหละเท่านี้เก็บ ยังมีต้นนี้ยังมี 400 500 ได้มั้งนี่นะ
นี่นะ
เก็บหมดอะ
แบบนี้นะพ่อนะ
อย่างน้อยก็
กี่วันนะพ่อ เราได้เก็บแบบเนี้ย
ก็บางครั้งก็เก็บทุกวันเลย
นี่นะ
ถ้ามันออกแบบเนี้ยดิ เผลอๆ ได้ อ๋อ เว้นวันก็มี หรือเก็บทุกวันก็มี
อ๋อ
หรือช่วงถ้ามีฝนยิ่งได้เก็บทุกวันเลย ถ้ามีฝนอะ นี่เราใช้น้ำบ่อน้ำอะไรรดเอามันเลย ไม่ได้เร่งสารอะไรสักอย่างนะเนี่ย ธรรมชาติ
เห็ดลิ้น
เห็ดกระด้าง
ไอ้นี่พ่อ หลินจือ
ไม่ใช่ละ อันนี้มันจะเกิดตามเขา อันนี้เขาเรียกเห็ดกระด้าง มันเป็นไอ้สมุนไพรเหมือนกันนะเนี่ย ที่ไอ้เป็นแผลเป็นมีดโดนอะไรมีดบาดเขาไปฝน ฝน ฝนทา ไอ้เดี๋ยวจะพาไปถอนไอ้หน่อไม้ฝรั่ง เดี๋ยวสอนให้ไอ้หนุ่ยมันก่อน
มีผักหวาน มีกะหล่ำใหญ่
เหนียว
นี่ครับ กะหล่ำ
พ่อเนี่ยเขาจองไว้หมดเลย
มะนาว
มีเท่าไหร่เอาหมดนะแม่ค้าเขาเห็นเนี่ย นะ ถ้าคุณเด็ดไม่เป็นมันก็ไม่โป่งอ่ะ
ก็ถึงไม่กล้าไง
ไม่ ถ้าเป็นอย่างนี้เราออกเลยนี่ นี่
อ๋อ รวบ
เออ มันแก่แล้ว
รวบทิ้งเหรอ
รวบทิ้งเลย เนี่ย อยู่นู่น อยู่รถละ เนี่ย ใบแก่ๆ นี่เราออกเลย
อ๋อ แต่ง
เดี๋ยวมันก็แตกออกมาใหม่อีกเรื่อย
แต่งไปด้วย
แต่งไปด้วย ถ้าไม่แต่งก็เดี๋ยวมันก็
แก่
แก่ๆ แล้วมันก็ไม่เอาแล้ว นี่ อย่างนี้ออกหมดเลยนี่ นี่ เอานอนไว้ก่อน
อ๋อ
สังเกตใบที่มันแก่ๆ เอา
ไม่ใช่ว่าอยากจะเด็ดยังไงก็เด็ด
ไม่ได้หรอก อย่างนี้ต้อง อย่างแบบนี้พรุ่งนี้ นี่ มันอ่อนอยู่ อย่างนี้เราไม่เอาแล้วนี่ ออกเลย เก็บไว้นะ
ครับ
นี่ที่เราจะเก็บได้ก็รุ่นนี้ นี่ยาว นี่ ไม่ใช่เด็ดนะ ให้ลิออกเลย อย่างนั้นมันก็ไปแตก เวลาเราออกมันก็จะเป็นตะปุ่มเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเริ่มเลยนะ อีกวันสองวันก็แตกอีก
อย่างเงี้ยเนาะ
เนี่ย มันจะเป็นข้อขาวจุดๆๆ เนี่ย
ครับ
ไอ้หัวหน้ามัน ถ้ามันได้ตายปั๊บ ไอ้กิ่งแก่ๆ นี่เราก็ตัดออกเลย ไม่เอากิ่งใหม่ไหม
อ๋อ
มันจะมีกิ่งใหม่เสริมขึ้นมา ไอ้ขาวๆ อย่างเงี้ยกิ่งหนุ่มอยู่ เนี่ย นี่แก่แล้วเนี่ย มันยอดมันจะไม่อ้วน ไม่สมบูรณ์
แล้วก็คือต้องตัดกิ่งออก
เออ นั่นแหละก็พ่อตัดออกนะ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวกิ่งใหม่มันจะขึ้นใหม่แล้ว แล้วก็เอาไว้สักกิ่งสองกิ่ง เอาไว้ มันจะมีกิ่งสมบูรณ์อ่ะ มันจะแทรกขึ้นมาเอง เนี่ย ต้นเนี้ย เดี๋ยวพวกนี้มันก็ตาย
ต้นไม่ใช่เล็ก อื้อหือ
ก็พ่อปลูกต้นเดียวดูได้อานิสงส์มันเลย เนี่ย นี่ลูกมันเนี่ย รากมันออกมาไง
เออ
เนี่ย มาถึงเนี่ยรากมันอ่ะ พอดีแม่เขาสับ สับ สับ ไอ้ไปเจอใส่รากมัน แตก ก็เลยเอา ก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาทันทีเลย
ได้ทางเลย
เออ หาขุดรากมาเลยทีนี้ ขุดแล้วสับ
<laughs>
ต้นเดียวอ่ะ
เออ มันก็แยกออกมาอีกเนาะ
ทีนี้ต้นนี้ก็เป็นลูกตัวนี้ ต้นนี้ก็เป็นลูกตัวนี้อีกอ่ะ ลูกหลานเหลนแล้วทีเนี้ย เอาซื้อบีนำเลย ซื้อนะ เอาบีนำนะ อันนี้แก้วก็ได้
พ่อเก็บตอนไหนนี่
ไหน เดี๋ยวเมื่อกี้
เออ โอ้ เยอะเนาะ
โอ้ นี่
ยังหนาตาอยู่เลยเนาะ
นี่จะเอาแบบสวยๆ เนี่ยไปก่อน ไปชลบุรีไง ไปหาให้แม่ให้คิดไง นี่ถ้าเป็นวันจันทร์นี่มันจะมีไอ้ไข่มดแดงเขามาขายนะ
ครับ
โอ้ เมื่อก่อนพ่อไม่ได้ไปหายากหรอกมดแดง
มดแดงก็อยู่ต้นลำไยนี่เนาะ
แม่เขาบ่น
กัด
มันเวลาใหญ่ไอ้ละมุดเนี่ย มันมากินน้ำเลี้ยงใช่ไหม มันก็เฉาไปเลย
ครับ
ผลไม้เป็นบางอย่าง ถ้ามันได้กินนะ เฉาไปเลยนะ อ๋อ ไม่มีลูกเลยนะ
อืม
ไปหน่อย เก็บหน่อไม้ฝรั่ง เก็บผักหวานไว้นี่ก่อน
เรียบร้อยแล้ว
จะให้หน่วยมันถอนเอง ไอ้ตัวนั้นไม่ยากหรอก
ตามดูหน่อไม้ฝรั่งครับ
นู่นอีก นู่นอีก
นี่กะหล่ำ
นู่นอีก
โอ้โห มีอย่างแน่นๆ อันนี้เอาไปกินเมื่อวาน อื้อหือ